น้องชวนแค่ผู้หญิงอ่ะ พี่เป็นเกย์ ตัวเองใช้โฟมตัวไหนล้างหน้าคะ ใช้ของ อะไรเนี่ย เพนเนลลี่ เพนเนลลี่ของอันเนี้ย ตัวนี้เลยค่ะ แต่ก่อนหน้าเป็นสิวเยอะมากนะ แต่ว่าใช้ตัวนี้ เออมันมีหน้าโปรไฟล์นะ มีหน้าโปรไฟล์อยู่นะ แต่ปักตะกร้า ไม่ได้ปักตะกร้า ใช่ อยู่หน้าช่องเลย ใช้ทุกอย่างเลย ใช้ทั้ง cleansing ทั้งโทนเนอร์ ทั้งโฟม อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกใช่ไหมครับ อ่านไม่ออกค่ะ ไม่รู้เรื่องด้วย ไม่ไปทำงานเหรอครับวันนี้ ไปค่ะ เข้ากะบ่าย คนรวย อยู่ขุนยวมค่ะ ให้อ่านภาษาอังกฤษเหรอ โห ได้แค่นั้นแหละพี่ ใช่ไหมพี่บอล สวัสดีตอนเช้า สวัสดี <laughs> กินข้าวหรือยัง ได้แค่นั้นก็โอเคแล้ว <laughs> ยังไม่ได้นอน นอนแล้ว ตื่นแล้ว ตาบวมหมดละ นอนดึกแล้วก็ตื่นเช้า เขาเป็นคนที่ไหนเนี่ย หาพี่บอล จากโทร ไม่รู้เรื่อง ใช้ ไซโยก เมื่อคืนไม่ได้มาดูหลับก่อนครับ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ตื่นมาก็น่ารักเลย <laughs> จากจังหวัดกาญครับ อ๋อ เป็นกะเหรี่ยงเหรอ ใช่ไหม อุ้ยชายาไม่ได้เจอกันนานเลยนะ วาสนาผู้ใดเนาะครับ วาสนา โอ้ ไปเอาเซเว่นก่อน ไก่ สั่งเซเว่น มันจะกินข้าวแล้ว สั่งเซเว่นมาเนี่ย ไก่ชนนะขันอยู่ ใช่เขาเลี้ยงไก่ หิวข้าว โห ตัวเองอยู่บ้าน ซื้อมาแล้ว ใช้ครีมมันเนี่ย ลองใช้ดู ไปขโมยมาให้หน่อย ขโมยแล้วจะส่งไงอ่ะ อยู่ไกล อยู่ไกลไปเปล่า ส่งยังไงก่อน กินข้าวกัน กินข้าวนาวิน ตื่นแล้วก็กินแล้วก็นอน <laughs> พี่บอลนี่หนา ขอบคุณนะนาวีน มาบ่อยๆไม่ได้ละ นาวีน ชวนนาวินคนเดียว ไม่ใช่ชวนทุกคนไง <laughs> ชวนทุกคนเลย กินข้าว ไม่ขาวสักทีสงสัยต้องโดน <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณของขวัญนะคะ ไข่ต้ม <laughs> ตื่นเช้าสิ ขึ้นไหม เปี่ยม ขึ้นไหม อู้ ไม่แกะไข่ต้ม ค่ะ ได้เลยขอบคุณนะนาวิน ที่ไหนก่อน โอ้ น้องหมา น้องหมาของพี่ท็อป